ร้อยครับผม เสร็จเรียบร้อย ข้าวสวยร้อนๆ ครับ ไปกินกันครับ กรุ่นหอมกรุ่นแซ่บ เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง พาไปกินเริ่มเขากัน ผัดเผ็ดหมูป่ารสเด็ด จัดไปครับ หั่นหมูป่าพอดีคำ บางๆ มาแซ่บๆ ครับพี่น้อง นี่เลย พอดีคำเลยครับ เครื่องครัวครับ พริกแกงเผ็ด พริกไทยสด กระชาย ใบกะเพรา ไปครับ ไปเบิ่งกัน เริ่มแรกครับ ผัดพริกแกงป่าเลยครับ นี่พริกแกงป่าเตรียมมาแล้ว ผัดให้หอม พริกเผา พริกแกงหอม เสร็จเรียบร้อยครับ หมูลงเลย ผัดให้หอม เอาหมูลงเลย ผัดให้สุกนะครับผม เดี๋ยวน้ำหน่อยนึงครับ ปรุงเครื่อง ผงนัว ผงปรุงรส เดี๋ยวน้ำตาลหน่อยนึงครับ ความหวาน น้ำปลา น้ำมันหอยครับ เพื่อความเข้มข้น ใส่ลงไปเลย คลุกเคล้าให้เข้ากัน ปรับไฟแรง
ใกล้สุกแล้ว
เดี๋ยวน้ำหน่อยนึงครับพี่น้อง เดี๋ยวน้ำหน่อย สำหรับผมมักซดน้ำ นี่ เครื่องสุกแล้ว ใส่กระชายที่เตรียมไว้ครับ ลงไปเลย พริกไทย โอ้ คลุกเคล้าอีกรอบ ตอนสุดท้ายครับ ใบกะเพราเลย เรียบร้อยครับผม เดือดปุดๆ เลย เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปเทลงจาน เรียบร้อยครับผม เสร็จเรียบร้อย ข้าวสวยร้อนๆ ครับ ไปกินกันครับ หอมกรุ่น หอมกรุ่นแซ่บ เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง พาไปกินนำเขากัน นี่เลย ข้าวสวยร้อนๆ ครับ อื้อหือ หลังครัวเหมือนเดิมครับพี่น้อง มา อื้อหือ รสเด็ดนะ นี่เลย ไป เหงื่อแตกเลยพี่น้อง มา ไปครับ อื้อหือ หก ยอดเลย